สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้อง BRIGHT ของเราก็ได้ขึ้นร้องเพลงในงาน OCTOPOP ที่ราชมังคลากีฬาสถานนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นครั้งแรกของน้องนะคะ ที่ได้ขึ้นโชว์ที่นี่ น้องต้องตื่นเต้น แล้วก็ดีใจมากแน่ๆ มีเพื่อนๆพี่ๆในวงการมาเชียร์ BRIGHT กันหลายคนเลยนะคะ รวมทั้งน้องวินด้วยนะ แล้วก็อยากจะบอกนะคะว่ามีแฟนคลับมาเชียร์ BRIGHT เยอะมากๆค่ะ ทุกคนพร้อมใจกันใส่เสื้อแอสโตร ถือกระเป๋าแอสโตรเพื่อไปเชียร์ BRIGHT นะคะ เรียกได้ว่ากองทัพแอสโตรบุกราชมังกันเลยทีเดียว แฟนคลับ BRIGHT ถ้าสมมติว่าใครไปคนเดียวก็ไม่เหงานะคะ เพราะว่ามีเพื่อนร่วมกรี๊ดเยอะมากๆค่ะ พี่ปอมแปมก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝาก ขออนุญาตแล้วก็ขอบคุณเจ้าของเครดิตทุกๆท่านเลยนะคะ
สวัสดีครับ ใจมันไม่ตามใจ คนไม่ไปแต่รักเธอ เปลี่ยนตัวเองไม่เป็นคนละคนจะเปลี่ยนยังไงทำไมรักยังเหมือน
พี่กอล์ฟครับ ถ้าหากว่าเกิดเป็นคนดู คนเขาเป็นเราก็คงไม่ทนดูถ้าได้สมหวังมันก็คือที่ของตกอยู่ ผมกระโดดโลดเต้นกับพี่น้อยวงกู เคยบอกชู เขาก็บอกลาก่อน ในซีรีส์ ที่พระเอกเขามาก่อน ไม่ทุ่มเทไปเต็มที่สุดท้ายก็มีน้ำตาโพหน้าเราของเรื่องนี้ไม่แค่ตลกปัญญาอ่อนคนมันดาวดาวมาสู่ต้องได้ กับโกโบริที่ตอนจบ ต้องได้
บอลไปสบาย
แต่มีมือแตะต้องได้ เธอเดียวมองสงสัยต้องวายก็ยังข้องใจใครต่อใครเขารับบทนำในพาราไดซ์ไอ้เราได้ได้รับบทเป็นแค่คนจนในพาราไซต์อยากจะได้ดอกกุหลาบทำไมได้รับแต่ได้น้ำไม่ถ้าทำสอนแค่นี้นะเรื่องนี้เราควรจะร้องยังไงอะไรในลองสิ
มีความรักกับเขาสักที แต่เธอก็เขาทุกทีทุกที ซ้ำไปซ้ำมาอย่างนี้ไม่เคยมี love scene มีแต่ sad scene อะไรวะเรื่องนี้เราปวดคนแพ้ทุกทีทุกที ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ ไม่มี love scene ไม่เอา sad scene ไม่ sad movie
ขอเสียงไปมาชิโรเวส